สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lovely BB Lover กันอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะ บี บี ก็จะมาอัปเดตรายการ Into My ซึ่งก็เป็น อี พี สุดท้ายแล้วค่ะทุกคน น้องๆนะคะที่ไปยังแต่ละเมืองก็กลับมารวมตัวกันแล้วค่ะ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าใน อี พี นี้มีอะไรบ้างนะคะ ทางรายการนะคะก็มาอัพรูปพร้อมแคปชั่น การเดินทางในเส้นทางดนตรีหมื่นลี้จบลงชั่วคราว เหล่าวัยรุ่นรวมตัวกันที่ปักกิ่ง เพื่อแบ่งปันสิ่งที่ได้พบเห็น และได้ยินระหว่างการเดินทางเก็บเกี่ยวเรื่องราวทางวัฒนธรรม สัมผัสจิตวิญญาณการเชิดสิงโตในเมืองฝอซาน มรดกที่จับต้องไม่ได้ในเมืองหนิงเซี่ย ประสบการณ์วิถีชีวิตรูปแบบใหม่ในเมืองฉงชิ่ง กลับจากการเดินทางหมื่นลี้ถักทอเรื่องราวแรงบันดาลใจเข้าด้วยกัน หลอมรวมเป็นส่วนประกอบของแผ่นดินใหม่ วัยรุ่นไม่หยุดเดินทางในเส้นทางดนตรีหมื่นลี้ สารคดีเกี่ยวกับวัฒนธรรมทางดนตรี Into My กลับจากเส้นทางหมื่นลี้ และทางรายการนะคะก็มาอัพรูปวาดของน้องๆอีกแคปชั่น วัยรุ่นไม่หยุดเดินทางในเส้นทางดนตรีหมื่นลี้ สารคดีการเดินทางเก็บเกี่ยวเรื่องราวทางวัฒนธรรม Into My เที่ยวฝอซาน ชื่นชมศูนย์กลางหนิงเซี่ย เดินเล่นในฉงชิ่ง เรียนรู้วัฒนธรรมการเชิดสิงโต สัมผัสมรดกอันเก่าแก่ เรียนรู้ประสบการณ์ปรุงอาหารกลางเมือง ผ่านการเดินทางในเส้นทางดนตรีหมื่นลี้ วัยรุ่นกลับมาเพื่อแบ่งปันเสียงเพลงจากการเก็บเกี่ยวในเรื่องราววัฒนธรรมแห่งแผ่นดิน แล้วก็มาอัพคลิปอีกนะคะ แคปชั่น เหล่าวัยรุ่นรวมตัวกันที่ปักกิ่ง เพื่อแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับวัฒนธรรมแต่ละที่ให้กับโปรดิวเซอร์เพลง เคนบู เหล่าซือ เล่าเรื่องการเชิดสิงโตที่ฝอซานไปจนถึงมรดกอันล้ำค่าหนิงเซี่ย พูดคุยถึงชีวิตใหม่อันน่าหลงใหลในเมืองฉงชิ่ง เอาแรงบันดาลใจและความรู้ที่ได้จากการเดินทาง รวบรวมเป็นการเดินทางของเสียงดนตรี ว่านหลี่ ที่ไม่เหมือนใครของพวกเขาและในตอนนี้นะคะ อี พี นี้ก็ได้ออนแอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ก็สามารถไปหาดูเต็มๆกันได้ค่ะ แล้วเพลงของน้องๆนะคะ เพลง Into My ก็ปล่อยออกมาแล้วด้วยเหมือนกันค่ะ ไปฟังกันค่ะทุกคน และสำหรับวันนี้นะคะ บี บี ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ จะรีบไปตัดต่อคลิปของน้องๆต่อค่ะ คลิปเยอะมาก งานเยอะมาก ปังมากแม่นะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนให้กำลังใจ บี บี ด้วยการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์คลิปให้กับ บี บี ด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย